มื้อนี้ครับ บ่ได้ <laughs> เฮ็ดคลิปหยังดอกนะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปอยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านบ่าวไก่นะครับ แลงเห็นบรรยากาศมันดีนะครับ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศยามแลงพี่น้องนะครับ เบิ่งขี้ฟ้าดู <laughs> โอ้ย ขี้ฟ้านะ เฮือนบ่าวไก่นะ ตรงนั้นเป็นคอกงัวนะ เป็นคอกงัวคอกควายนะครับ ของเพิ่นดอก บ่แม่นของบ่าวไก่ดอกนะ ของบ่าวไก่ก็สิมีที่อยู่แค่ส่ำนี้ล่ะนะพี่น้องนะ เนี่ย ส่ำนี้ล่ะ อันนี้ที่เพิ่นครับ หม่องยืนนี่ก็ที่นะ ที่เพิ่นคือกันนะครับ เนี่ย ก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงซะเด้ นะ ครึ้มๆ โอ้ย สิว่าอากาศดีบ่ก็ดี อารมณ์เย็นดีพอดีนะ แต่ว่าก็เบิ่งขี้ฟ้าดู สิตกบ่นอนแลงนี่นะ โอ้ย ขี้ฟ้าครึ้มๆ นะ บรรยากาศดีเด้พี่น้องเอ้ยนะ แต่ว่าก็ <laughs> นะ ติดเขานะ ฝั่งพุ้นสิเป็น น่าจะเป็นทางชัยภูมิอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโง่ไปทางบนเนี่ยสิเป็นอำเภอลำสนธินะ ลพบุรี ต้องข้ามเขาเด้นะครับ เขาลูกเดียวนี่แหละ แต่ว่ามันกั้นกันไว้ <laughs> แต่ว่าเขาที่เห็นพุ้นนะ ที่มองเห็นพุ้นนะ พุ้นนะ พุ้นนะ ฝั่งพุ้นเพชรบูรณ์ครับพี่น้องครับ เพชรบูรณ์นะครับ เพราะว่าบ่าวไก่อยู่อำเภอภักดีชุมพลครับ ทางภักดีชุมพล ลูกน้องนอนเล่นนะ <laughs> คุณตึกใจไร บรรยากาศดี <laughs> เป็นไงกระดื้อ บรรยากาศดีมื้อนี้ มีแฮงโต เพิ่งฉีดยาไปนะ ฉีดยาให้ ฉีดยาตามช่วง <laughs> ตามช่วง ตามช่วงนะครับ ตามช่วง เขาเรียกว่ามีฉีดยาสุนัขบ้า แล้วก็ฉีดเห็บหมัดเนาะ เออ <laughs> เป็นช่วงเพิ่นอยู่ <laughs> อยากหยอก อยากหยอกนะ เอ้า นะ นะ สาวหนึ่งเฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ ก็เลยมาถ่ายนะครับ รอบบ้านให้เบิ่ง ตะไคร้นะ ปลูกบักฮุ่งไว้ ปลูกไว้รอบบ้านนะพี่น้องนะครับ ตะไคร้ก็ปลูกรอบบ้านล่ะ นี่ตะไคร้นะครับ อันต้นหมากลิ้นฟ้านะ ปลูกไว้ โอ้ คือเหี่ยวแท้ บ่ได้ถืกน้ำนะ ฝนบ่ตกนะ ผักอีตู่นะ ปลูกไว้ บ่ได้ตัดหญ้าพี่น้อง เพราะว่าตัดหว่าง 2 อาทิตย์นี่แหละนะครับ นี่ผักอันนั้น ผักปังซั่นดอก ผักปัง ผักปัง ปลูกไว้อยู่ครับ คันเฮาสิเทปูนกะอีโตนเนาะ เฮาอยากปลูกผักปลูกพืช มันก็เลยสิปลูกยาก ก็เลยบ่เทนะพี่น้องนะครับ ก็เลยเฮ็ดเป็นตัดหญ้าเอาดีกว่านะครับ ตัดหว่างอาทิตย์แล้วนี่แหละนะ ตัดหว่างอาทิตย์แล้วนะ อยากหยอก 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 ชื่อขี้ดื้อ เพิ่นนี่ขี้ดื้อ อยากหยอกนะ อันนี้แม่เพิ่นเด้อค่ะ นี่อันนี้แม่ อันนี้เพิ่นนี่เป็นลูก อันนี้เพิ่นนี่เป็นแม่เด้ อันเมื่อกี้มันมีสามตัวละ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ คันเว้าบ้านๆ เฮากะเว้าเข้าใจนะ โอ้ย คนเฮาเนาะ นะครับ บางหม่องก็ใจดี บางหม่องก็บ่ดีนะ เพิ่นเบียร์นะ ก็ได้ตายไปตัวหนึ่งแล้วนะ อันนี้ต้นตะไคร้เด้ บ่าวไก่ปลูกไว้มันนะ ปลูกไว้ คันสิเทปูนกะอีโตนเพิ่นซั่นดอก ก็เลยบ่เทซั่นดอก นี่ อันนี้มะขามป้อมนะครับ นี่ เห็นปะ หมากไม้นะ เอ้า ปลูกไว้นะ หมากยมก็ใหญ่แล้วล่ะนะพี่น้องนะ นี่นะ บ่าวไก่ปลูกไว้ สิเทก็สิเทแต่ทางหน้าครับ สิเทแต่ช่วงเนี่ย ก็สิเทแต่ทางหน้า แต่ว่าข้างๆ ก็สิบ่เท สิปล่อยไว้ เพราะว่าให้ต้นไม้เพิ่นได้อยู่ดีนะครับ เพราะก็อีโตนเพิ่นเนาะนะ เฮาก็อยากปลูกให้เป็นฮ่มเป็นเงานะครับ เอา ส่ำนี้ซะก่อนครับ มาทักทายยามแลงพี่น้องนะครับ อยู่ดีมีแฮง แก้มแดงอ่องตองกันสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับ มาทักทายกันนะครับ เนี่ย บ่าวไก่เข้าบ้านซะก่อนครับ เห็นอากาศดีก็เลย โอ้ย ทักหาพี่น้องก่อนนะ ซั่นดอกนะ ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีครับ